เล่ห์รักท่านประธานร้ายโดยหนูมาบทที่1ไม่ปกติ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
ลักษบทลั่นหลังได้รับข่าวร้ายครั้งที่สองในรอบเดือน หลังจากวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะทำงานร่างสูงเพรียวของท่านประธานหนุ่มใหญ่วัยเฉียด50ของบริษัทลัก1995ก็หันไปยืนเท้าสะเอวมองออกไปนอกผนังกระจกของห้องทำงานบนชั้น6ของอาคารแห่งนี้เพื่อควบคุมอารมณ์ที่กำลังเดือดจัด4 เดือนก่อนหน้านี้บริษัทเขาพลาดการประมูลงานก่อสร้างอาคาร4ชั้นของโรงพยาบาลที่มีราคากลาง70ล้านบาท มาวันนี้ก็พลาดการประมูลงานอาคารที่ทำการอบจ.ในจังหวัดใกล้เคียงมูลค่า120ล้านบาทอีก ที่จริงแล้วทั้งสองงานนี้ไม่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของบริษัท เขายังรับเหมางานเอกชนรายใหญ่ๆทั่วภูมิภาคนี้และยังขยายไปทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์โดยร่วมทุนกับเพื่อนรุ่นพี่ที่สนิทกันมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยและลูกชายของฝ่ายนั้นแต่งงานกับลูกสาวคนเดียวของเขา เขาคงจะก้าวผ่านไปได้ถ้าไม่ใช่เพราะผู้ที่ได้งานนี้ไปทั้งสองครั้งคือกังวานวิวัฒน์ก่อสร้างที่มีทิพย์อนงเป็นหนึ่งในผู้บริหาร ทั้งสองครั้งฝ่ายนั้นชนะไปด้วยการเสนอราคาที่ต่ำกว่าบริษัทเขาแบบฉิวเฉียด ทั้งสองงานนั้นเป็นการประกวดราคาทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-bidding ที่โปร่งใสและปลอดทุจริตกว่าแบบ e-auction ที่เห็นหน้าเห็นตากันหมดว่าใครเข้าร่วมบ้างและอาจจะเกิดการฮั้วราคาขึ้นได้ แต่ตัวเลขที่ฝ่ายนั้นได้งานมันน่าสงสัยเกินไป ลางสังหรณ์บอกเขาว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติ ยิ่งเขากับทิพย์อนงสาวสวยวัย40ต้นที่ยังสวยพริ้งราวกับสาววัยต้น30เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันอยู่ช่วงหนึ่งแบบไม่ผูกมัด แล้วมาแตกหักเมื่อฝ่ายนั้นต้องการสถานภาพที่เขาให้ไม่ได้ มันชวนให้สงสัยว่านี่อาจเป็นการแก้แค้น ถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็หมายความว่าเกลือเป็นหนอนฝ่ายนั้นคงมีไส้ศึกอยู่ในบริษัทเขา พนักงานบริษัทที่เข้าถึงตัวเลขราคาประมูลนี้ได้มีแค่นับนิ้วมือเดียวเท่านั้นแต่ละคนล้วนทำงานกับเขามานาน เสียงเคาะประตูดังขึ้นแล้วพักเดียวก็เปิดเข้ามา กุสุมาเลขาที่อายุมากกว่าเขาและทำงานด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มตั้งบริษัทเดินเข้ามา ผมขออะไรที่แรงกว่ากาแฟเถอะเขาบอกเมื่อมองเห็นถาดกาแฟในมือเธอ เสียใจด้วยนะคะเจ้านายเลขาเขาค้อมศีรษะลงหลังปลอบใจเรื่องงานที่พลาดหวังอีกครั้ง เธอยังคงวางถาดกาแฟบนโต๊ะก่อนจะบอกคนที่ถืออีกถาดเดินตามหลังมาเอาไปวางไว้ตรงนู้นเธอชี้มือไปที่โต๊ะกินข้าวสี่ที่นั่งที่อยู่ติดผนังกระจก ผู้หญิงแปลกหน้าในชุดแม่บ้านมองหน้าลักแวบเดียว แล้วเดินค้อมหลังนำถาดวิสกี้กับน้ำแข็งไปวางลงบนโต๊ะ ท่านประธานหันมองมือขาวเรียวคีบน้ำแข็งก้อนโตใส่ลงไปเพียงก้อนเดียวแล้วรินวิสกี้ราคาแพงตามลงไปในปริมาณพอเหมาะ ท่าทางนั้นนุ่มนวลและคล่องแคล่ว เขาขยับตัวเข้าไปใกล้แล้วหรี่ตามองเมื่อได้กลิ่นหอมบางเบาโชยมาจากร่างเพรียวบาง ถ้าจำไม่ผิดมันคือกลิ่นของมาร์คจาคอบเดซี่ น้ำหอมกลิ่นเดียวกับที่ลัลลลิตลูกสาวของเขาใช้เขาเพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวนี้เงินเดือนแม่บ้านสูงพอที่จะซื้อน้ำหอมราคาแพงจากต่างประเทศใช้ได้แล้ว แก้วเดียวพอแล้ว ที่เหลือเก็บกลับไปเถอะ เขาโบกมือ แม่บ้านสาวก้มศีรษะแล้วยกถาดเดินออกไปอย่างเงียบๆเหมือนขามาคนใหม่เหรอไม่เคยเห็นหน้า เขาถามเลขาที่ยังยืนรออยู่ เพิ่งมาวันนี้ค่ะคนเก่าเกิดอุบัติเหตุรถล้มขาหัก ดูประวัติดีแล้วใช่ไหม ลักถามย้ำยอมรับว่าช่วงนี้เขาหวาดระแวง มาจากบริษัทเดิมที่ทำสัญญากับเรามาเกิน10 ปีแล้วค่ะไม่น่าจะมีปัญหาเขาพยักหน้า อาหารกลางวัน3ที่เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเลขาคู่ใจก็เดินออกไปนอกห้อง ลักนั่งอ่านเอกสารรออยู่ครู่หนึ่งวายโยลูกชายบุญธรรมซึ่งดูแลงานด้านการก่อสร้างและตุลธรลูกเขยที่ดูแลงานด้านบริหารของโครงการ City of Angel ที่เขาร่วมทุนกับพ่อของฝ่ายนั้นก็ทยอยเดินเข้ามาในห้อง หารือเรื่องสองงานที่พลาดไปอย่างเคร่งเครียดกันอยู่นานจนได้ยินเสียงเคาะประตู เที่ยงแล้วเหรอเนี่ย ตุลธรยกมือลูบท้อง มีน่ารู้สึกหิว กุสุมาเปิดประตูแล้วร้องขออนุญาตจากนั้นก็หลีกทางให้แม่บ้านคนใหม่เข็นรถบรรจุจานอาหารกลางวันเข้ามาในห้อง ประธานหนุ่มใหญ่เดินไปนั่งรอที่โต๊ะอาหารเป็นคนแรกปล่อยให้อีกสองหนุ่มรวบรวมเอกสารการหารือให้เข้าที่เข้าทาง เขาจงใจนั่งสบายไม่ขยับตัวหลบทำให้แม่บ้านคนใหม่ต้องยืนอยู่ใกล้ตอนที่ลำเลียงอาหารของแต่ละคนขึ้นโต๊ะ กลิ่นหอมเดิมโชยบางเบามาเข้าจมูกทั้งที่ทำงานมาแล้วครึ่งวัน เขามั่นใจแล้วว่าเป็นน้ำหอมกลิ่นเดียวกับที่ลูกสาวเขาใช้จริงๆแม่บ้านที่น่าจะอายุแตะ30มีรูปร่างเพรียวสมส่วนผิวขาวผุดผาดแต่ไม่เห็นร่องรอยเครื่องสำอางใดๆท่าทางจัดเสิร์ฟอาหารดูนุ่มนวลและมั่นใจไม่มีอาการประหม่าทั้งที่เขาซึ่งมีตำแหน่งสูงสุดในบริษัทนี้กำลังจ้องมองและอยู่ใกล้จนแทบจะหายใจรดกันอยู่แล้ว จนกระทั่งเขาเอ่ยถาม
คุณชื่ออะไร
เธอสะดุ้งหันมามองหน้าเขาด้วยสายตาตระหนกแวบเดียวก่อนจะหลุบตาลง ว่าค่ะ
ฮึว่าอะไร
ลักงุนงง ว่า ลูกว่าค่ะ แม่บ้านสาวตอบเสียงเบาท่าทางกระสับกระส่าย เธอค้อมตัวลงแล้วรีบเข็นรถออกไปจากห้อง
มีอะไรเหรอครับพ่อ
วายโยที่เพิ่งลงนั่งตรงโต๊ะกินข้าวเอ่ยถาม
บอกไม่ถูก
ลักโคลงศีรษะเขาแค่รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างแปลกๆ
แม่บ้านใหม่หรือเปล่าครับ ไม่เคยเห็นหน้า
ตุลธรเอ่ยขึ้น ลักพยักหน้ารับแล้วหันมาเอ่ยชวน
ปะ กินข้าวกัน
วีราเข็นรถเข้าไปเก็บในห้องครัวแล้วรีบเดินไปยังห้องพักแม่บ้านที่อยู่ติดกัน ห้องนั้นมีโต๊ะและเก้าอี้ชุดหนึ่งพร้อมสารพัดอุปกรณ์ทำความสะอาด หัวใจของเธอยังเต้นกระหน่ำเพราะสายตาคมที่จับจ้องเมื่อสักครู่ เป็นอย่างที่ญาติเธอบอกไว้จริงๆว่าผู้ชายคนนี้คมไวจนน่ากลัว เธอคงต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้ เสียงเตือนข้อความดังขึ้นวีราล้วงโทรศัพท์มือถือในกระเป๋าผ้ากันเปื้อนมากดอ่านข้อความสั่งการยาวเหยียด เธอถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะเก็บโทรศัพท์ไว้ที่เดิม ทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้แล้วเปิดกล่องอาหารกลางวันออกมากินอย่างรวดเร็ว พักเดียวเธอก็พร้อมเข้าไปเก็บสำรับอาหารกลางวันตามหน้าที่ รอจนคุณเลขาเปิดประตูให้จึงเข็นรถเข้าไปในห้องทำงานกว้างขวางที่บัดนี้ว่างเปล่า ขณะที่กำลังรวบรวมแฟ้มเอกสารที่วางกระจายอยู่บนโต๊ะกินข้าวเพื่อจะเช็ดโต๊ะ ข้อความบนหน้าปกแฟ้มก็สะดุดตาจนต้องเพ่งมอง วีราชะงักมือที่จะยกแฟ้มนั้นขึ้นมาดูเมื่อจมูกสูดได้กลิ่นหอมของเบลอเดอชาแนล เธอยืนตัวแข็งทื่อเมื่อรู้สึกถึงกระไอตัวอุ่นๆที่อยู่ด้านหลัง เธอสาบานได้ว่าเมื่อสักครู่ในห้องนี้ไม่มีคนอยู่ แล้วเขาเข้ามารวดเร็วและเงียบขนาดนี้ได้อย่างไร
ทำอะไร
เสียงห้าวทุ้มของท่านประธานถามอยู่เหนือศีรษะ เก็บแฟ้มจะได้เช็ดโต๊ะค่ะ
เอาไปวางไว้บนโต๊ะทำงาน
เสียงทุ้มนั้นกำกับอยู่ใกล้ๆเขาสำทับมาเมื่อเธอยังยืนนิ่งท่านประธานช่วยกรุณาขยับหน่อยได้ไหมคะวีราเอ่ยเสียงนอบน้อมทั้งที่ในใจอยากกระทืบลงไปบนเท้าของคนที่มายืนอยู่แทบจะชิดหลัง
รออะไร ขยับเหรอ ได้สิ
แม่บ้านสาวอยากจะพ่นลมหายใจออกมาแรงๆเมื่อได้ยินเสียงกลั้วหัวเราะก่อนเขาจะขยับออกห่าง ลอบมองนายใหญ่ด้วยสายตาหวาดระแวง แม้เพิ่งจะมาทำงานเต็มตัวแค่วันเดียวแต่เธอได้ยินเรื่องซุบซิบเกี่ยวกับเขามาจากบรรดาแม่บ้านในบริษัทมาไม่น้อย พวกนั้นเล่าว่ามีสาวน้อยสาวใหญ่หลายคนหวังสูงเพราะท่านประธานเป็นม่ายภรรยาตายมาเกิน10 ปีแล้วแต่ยังไม่เคยมีใครเลื่อนฐานะได้สำเร็จ สาวคนไหนเล่นหูเล่นตาแบบเปิดเผยก็ถึงกับโดนยื่นซองขาวให้ออกจากงานด้วยซ้ำ ไม่เห็นมีใครบอกเธอว่าหมอนี่เป็นเฒ่าหัวงูเป็นสมภารที่ชอบกินไก่วัดเธอจะได้ไม่รับงานนี้ แม่บ้านสาวย้ายแฟ้มเก็บโต๊ะเช็ดอย่างว่องไวแล้วรีบเดินออกจากห้อง อดทิ้งสายตาอาวรณ์ไปที่แฟ้มบนโต๊ะทำงานตัวโตตอนที่เดินผ่านไม่ได้ เกือบจะได้เรื่องแล้วเชียว ผู้หญิงคนนี้น่าสงสัย ลักบอกตัวเองตอนที่นั่งลงบนเก้าอี้หลังโต๊ะทำงาน เขาจะสั่งให้เปลี่ยนตัวแม่บ้านไปเลยตอนนี้ก็ย่อมได้เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น แต่คนที่อยู่เบื้องหลังก็คงจะหาทางอื่นอยู่ดี ปล่อยให้ลงมือแล้วจับตามองล่อให้คนบงการเผยตัวออกมาแล้วถอนรากถอนโคนน่าจะดีกว่า เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดโทรออกไปยังฝ่ายกฎหมายเพื่อขอดูสัญญากับบริษัทรักษาความสะอาด พักเดียวเท่านั้นข้อมูลก็มาวางอยู่ตรงหน้าน
างสาววีราท่าไม้ อายุ35 ปีสถานภาพโสด จบปริญญาตรีด้านบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
แม่บ้านคนใหม่อายุ35แล้วหรือเขานึกว่าอย่างมากก็30เธอเรียนจบปริญญาตรีแต่ทำไมเลือกมาทำอาชีพนี้น่าจะหางานที่สบายกว่านี้ได้ เขากดโทรศัพท์ออกอีกสายหนึ่งแล้วสั่งให้ฝ่ายนั้นเข้ามาพบ ไม่ถึงชั่วโมงหลังจากนั้นนักสืบมือดีที่ใช้งานกันเป็นประจำก็ได้รับมอบหมายให้สืบเรื่องราวของแม่บ้านสาวที่ชื่อวีราอย่างละเอียด วีราจอดมอเตอร์ไซค์ในรั้วเหล็กของอาคารพาณิชย์3ชั้น3คูหา ที่ตั้งของบริษัทนายสะอาดและคุณระเบียบ บริษัทรับทำความสะอาดจัดหาแม่บ้านมืออาชีพ เธอเปิดประตูเล็กด้านหลังอาคารหลังริมแล้วเดินขึ้นห้องพักที่อยู่ชั้น3ฝั่งนี้มีห้องนอนเพียง2ห้องเท่านั้นและมีห้องน้ำในตัวส่วนอีก2คูหาที่เหลือในชั้นเดียวกันถูกซอยแบ่งเป็น5ห้องนอน1ห้องน้ำใหญ่มีทางขึ้นแยกกันเป็นสัดส่วน ชั้น2มี9ห้องนอน3ห้องน้ำเพียงพอให้บรรดาแม่บ้านมืออาชีพที่ทำงานแบบเช้าไปเย็นกลับได้พักอาศัย คิดค่าเช่าในราคาถูกโดยถือเป็นสวัสดิการแต่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟต่างหากส่วนพนักงานผู้ชายที่มีแค่5คนนั้นพักอยู่ในเรือนแถวตรงลานจอดรถด้านหลังอาคาร อาบน้ำเสร็จยังไม่ทันแต่งตัวเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น วีราเอื้อมมือไปกดรับและเปิดลำโพงระหว่างที่ทาครีมบำรุงผิวไปด้วย
ว่าไงได้เรื่องอะไรไหม
ปลายสายเข้าเรื่องโดยไม่ทักทายอะไร เพิ่งไปทำงานวันแรกเธอตอบกลับ
มันต้องได้เรื่องภายในเดือนนี้นะเข้าใจไหม
จะพยายามค่ะ แม่บ้านสาวถอนหายใจกับความใจร้อนของอีกฝ่าย
ต้องทำให้สำเร็จ
ปลายสายกระแทกเสียงจะทำให้เต็มที่ค่ะเธอย้ำก่อนนึกบางเรื่องได้จึงรีบถามไม่เห็นบอกว่าหมอนั่นเจ้าชู้
อะไรยังไง อย่าบอกนะว่าแกถึงขนาดจะเอาตัวเข้าแลก
ประสาทใครจะไปทำแบบนั้นเธอพึมพำตอบ
แล้วถามทำไม
ก็เขามองแปลกๆแล้วก็เข้ามาใกล้ๆ
ฮะไม่มีทางคนระดับนั้นน่ะเขาไม่แลพวกใช้แรงงานหรอกเขาสนแต่คนระดับเดียวกัน
โล่งใจไปที
รีบทำงานให้เสร็จฉันจะได้จัดการเรื่องนั้นให้เรียบร้อยอ๋อ แล้วก็ห้ามอ่อย ห้ามทำให้เขาสนใจแกเด็ดขาดเข้าใจไหม
จากนั้นก็กดตัดสายไปโดยไม่ร่ำลาพูดจากลับไปกลับมาไหนว่าเขาไม่สนใจพวกแม่บ้านแล้วจะมากลัวอะไรเธอโยนโทรศัพท์ไว้บนเตียงแล้วลงครีมบำรุงผิวจนเสร็จแล้วจึงแต่งตัวด้วยชุดนอนประจำคือเสื้อยืดพอดีตัวกับกางเกงขายาวผ้าเนื้อนิ่ม แล้วเดินออกไปอุ่นอาหารที่ซื้อติดมือมาห้องโถงหน้าบันไดนี้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่สองห้องใช้ร่วมกัน มีเคาน์เตอร์แบบก่อปูนปูด้วยกระเบื้องไว้ใช้วางเตาไฟฟ้าหม้อไฟฟ้าและหม้อหุงข้าวริมด้านซ้ายมีอ่างล้างจานส่วนริมขวาสุดตั้งตู้เย็นขนาดใหญ่ที่ตอนนี้ไม่มีของสดเพราะคนชอบทำอาหารไม่อยู่เธออุ่นกระเพาะปลาที่ซื้อติดมือมาแล้วปรุงรสแบบที่ชอบถือติดมือเข้าไปในห้องนอนที่เปิดแอร์ไว้แล้วเพราะอากาศด้านนอกร้อนเปิดไฟห้องน้ำที่พ่วงพัดลมดูดอากาศไว้เพื่อไม่ให้มีกลิ่นตกค้างในห้องนอน ระหว่างที่กินก็เปิดคอมพิวเตอร์เพื่อดูข้อมูลเรื่องงานที่กำลังทำอยู่ไปด้วย ดูจากกำหนดการแล้วเธอน่าจะใช้เวลาทำงานนี้ไม่นานนักไม่น่าจะเกินเดือนนี้ เมื่องานนี้สำเร็จเธอก็จะได้สิ่งที่ต้องการมานานสักที ดึกแล้วรถตู้คันหรูขับมาจอดเทียบหน้าบ้านหลังใหญ่อย่างนุ่มนวล ลักก้าวลงจากรถหลังประตูไฟฟ้าเลื่อนเปิดออกจนสุด ที่หน้าบ้านมีแม่บ้านวัยกลางคนมายืนรอรับอยู่ ท่านจะรับอะไรไหมคะ
ไม่ละไปพักเถอะ
เขาโบกมือให้จากนั้นก็เดินดุ่มขึ้นชั้นบนของบ้าน คฤหาสน์หลังใหญ่ยามนี้ช่างเงียบเหงา ภรรยาสุดที่รักตายจากไปตั้งแต่ลูกสาวคนเล็กยังเป็นวัยรุ่น แม้ตอนนี้ลูกสาวลูกเขยและหลานสาวจะย้ายกลับมาอยู่ด้วยกันเป็นการถาวรแล้วแต่สัปดาห์นี้พากันไปค้างกับอดีตภรรยาของเติมศักดิ์เพื่อให้คุณย่าที่นานๆจะแวะมาจังหวัดนี้ได้เล่นกับหลานสาวตัวน้อย เขาเดินเข้าห้องอาบน้ำแต่งชุดนอนเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นนั่งพิงหัวเตียงกดโทรศัพท์เพื่อตรวจดูข้อมูลที่เพิ่งสั่งงานไป นักสืบเจ้าประจำทำงานว่องไวพอตัวมีไฟล์แนบรออยู่แล้วในอีเมล ในนั้นมีทั้งข้อมูลและภาพถ่ายของแม่บ้านสาวที่เขาสั่งให้คนติดตาม เธอพักอยู่ที่บริษัททำความสะอาดนั่นจริงๆเลิกงานวันนี้แวะตลาดเย็นเพื่อซื้อกระเพาะปลาเพียงถุงเดียวแสดงว่าอยู่คนเดียวแล้วกลับเข้าที่พักไม่ได้ออกไปไหนไม่มีใครไปหาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ติดต่อกับใครตามต่อจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง เขาตอบอีเมลกลับไป เขาต้องรู้ให้ได้ว่าเธอเป็นใครและเข้ามาทำงานที่นี่ด้วยวัตถุประสงค์อะไร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปกลับมาติดตามกันต่อในตอนหน้าค่ะ